โอ้โอ้
เฟียว
my god
สวัสดีทุกท่านด้วยนะอยู่กับผมนฤมิตคุงแคสเกมมิ่งนะครับ กับ Minecraft Mod Showcase อีกแล้วนะ วันนี้เรามีแขกรับช่วยพิเศษนะครับ นั่นก็คือ
อามครับไทยแลนด์เอ้ยไม่ใช่ FilllykungCH
อัพครับไทเลตแปะ นะครับโอเค วันนี้เราก็อยู่กับเฟียวด้วยนะฮะนะถ้าใครไม่รู้จักเฟียวนะ แต่ก็คนก็จะรู้จักกันทุกคนแล้วนะ ก็คือเฟียวนะฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวคำคำถามคำถามก่อนที่จะเข้าเนื้อหาคลิปครับ มีถั่วไหม
ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันนะฮะ ตอนนี้กูขอไป
ให้เคลียร์กูใช่ไหมเนี่ย
โอเคนะครับ โอเคนะอย่ากดตีนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว mod ด้วยกันนะครับ ในการเปิดเซิร์ฟแล้วก็เล่น mod นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำ challenge กันนะครับ เชงเม้งนั่นเองนะครับ ไม่ใช่หมายถึง challenge นะครับ ชื่อว่า The Pandora Box Challenge นะครับ ซึ่งเราจะมี Panda Pan แบบ Panda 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 เกี่ยวอะไรวะ
แพนด้า
Pandora นะครับบล็อกคนละ สามสิบ อันนะครับ
เปิดกล่องไม่ยิ่งกว่าเปิดกล่องคุกกี้รันอีก
นะเดี๋ยวโชว์ดิเดี๋ยวโชว์ เดี๋ยวโชว์เนี่ยนะฮะ แล้วก็เราก็จะผัดกันเปิดนะฮะ แล้วดูว่าใครจะตายก่อน
ไม่อันนี้เขาเรียกว่าการ
นะ ถ้าใครใครอยากเอาไปเล่นนะครับ ก็สามารถคราฟตามนี้ได้นะ โอเคนะฮะ
ไม่ไม่ขยับเอาไปเล่นต้อง Download mod ก่อนสิครับ
แล้วทำไมมันมีแกะเยอะจังนะครับ
ครับอันนี้แถวนี้มันเป็นไบโอมที่
งั้นใครจะเริ่มก่อนนะปล่อยยิงฉุบ
แกะแกะเขาแกะมันเหมือนอยากจะเปิดนะครับมันมองเนี่ย
อ๋อ แกะมันอยากจะเปิดนะ ใครเปิด ใครฆ่าแกะ ใครฆ่าแกะได้ก่อนไม่ต้องเปิด กูฆ่า
โอเค
มึงเปิด
เปิดก่อนนะ
อ่าฮะ
มาอย่างแรกนะครับมากดวางนะครับจะเริ่มแล้วนะครับโอ้โอ้
โอ้ what the
โอ้โหโอ้ my god โอ้พิกแมนมาด้วย
เฟียว What the fuck have you done?
โอ้ไปไปไป
Oh wow!
ครับก็ไปแล้วกล่องนึงนะครับก็จะเห็นนะครับว่าการเปิดนั้นโชคดีเหลือเกินตอนแรกคิดว่าจะโชคดีนะครับเห็นดอกไม้มามาเยอะใช่ไหมแปะ
Oh shit.
โอ้ยเมื่อกี้ยิ่งกว่ายิ่งกว่าคุกกี้รันอีก โอ้โอ้แก่ร้อนแรง
Oh my god. เดี๋ยวมึงทำอะไรลงไป เปิดมาทีเราโอ้โหสุดยอดเลยนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะแถวนี้มันมีต้นไม้ jungle ด้วยเหรอ
วันนี้
แก๊สบินได้โอ้แบ็คมาคิวด้วย
โอเคตา ตากูเปิดยัง
ไหน ที พี เอ็น เอ มาตามมึงเปิดละ
โอ้
โอ้คือ
โห โอ้โห มันควรจะตั้งชื่อวัดที่ใหม่ว่ากล่องความชั่วร้าย
กล่องแห่งมรณะแล้วเนี่ยไม่ใช่กล่องไม่โชคดีนะ
มันมีอะไรดีๆโอ้ยเจ็บ
โอ้ยกูจะเปิด TalkTalk ไว้ทำไมวะเนี่ย
ไม่เสกลาวามาก็พอแล้ว
เต็มตัวรับสามตอนนึง
อุ้ย เลเวลนะฮะดูกู
ดูดีได้กี่เวลได้ดูดีได้กี่เวล
โอ้ช่วยกันด้วย
ได้ยี่สิบได้ยี่สิบเก้าเวลเต็มตัวนะครับอาจจะเจอความแรงอีกอะ
โอ้คุกกี้
คุกกี้รัน
เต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 
ลาวามาแน่
อะไรวะมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เอ้ย ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไอ้ย่ากูรอด
อ๋อฝนตกออกมาเป็นปลา
ฝนปลา
สนุก เออ
มึงเป็นเดอะฮักเหรอ กระทืบพื้นดิแบบว่าโอ้โห
โอเค
ดูกูอย่างกูเนี่ยโอ๊ย
โอ้โห โอ้โห ที่ว่า ดูกูนะ
อับมือ
เกิดอะไรขึ้น
ไปดูแบบ ทีแป๊บ
โอ้ my god
ทำอะไรอ่ะ
กูโชคดี ที พีมา
เอา หิมะเหรอ
หิมะ
Let it go Let it go
ตาคนแล้วล่ะครับ
นี่กูก็ได้เวลนะ
เข้าไปแย่งแม่งเลย
โอเคนะฮะเหลือยี่สิบห้ากล่องแล้วตอนนี้
มาตามผมนะ
มึงเรามีไหมแกเป็นเดินเอาไหม
เคตาคนละ ไหนดูสิ
สามที่ห้าโอ้ shit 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 shit
ตาคนนะเผื่อกบเพนโดรามันจะช่วยเราได้
Oh my god
ไม่ช่วยไม่ช่วยแย่ลงอีก
เอาค่ะเรา ปิด ปิด
ผิด
ปิด อ่าเฮ้
โอเค ตาคนละ
โอ้ my god โอ้นี่ไง มิสเตอร์ Chicken อ๋อ
Do you want to be a snowman เอาสควิตมาได้ไง
Do you want to do a snowman
Yeah
ตามมึงนะครับ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
โอ้ โอ้สกาย บล็อก
Sky Grid ไม่ใช่ Tree Grid
ทรี โอ้สุดยอด
โอ้ฝนเป็นปลา ฝันดีเบตเต็มเตียง
เพจเตรียมเตียงด้วยตาเฟียวแล้วครับ
อ้าวไม่ใช่ตามมึงเหรอ
กูเสกไอ้นี่ไง
เมื่อกี้กูวางไม่ใช่เหรอ
วาง
เออเออไหนกูเปิดอีกนะ
Bye bye I know and bye bye
แต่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 ไม่ใช่อีกวันหนึ่ง you have been slain
Filllykung has been slain.
กูเกิดมากู
It's a double kill for everyone.
อยู่ใต้ลาวาเนี่ย
โอ๊ย What the fuck จะบอกว่ากูอยู่ในน้ำ <laughs> Oh shit Oh shit ขึ้น นี่ไม่ โอ้ยมันโดนดึง Why you do this Pandora help me
มากองพันธราช่วยมึงได้
ว้าว
โอเค ตามมึงละ
นี่มึงจะฆ่ากูใช่ไหม
กดเลยกดเลย
ดูด้านหลัง
เอ๊ะมันคืออะไรวะ น่าค้นพบนะครับ
ไปดูดิ คนโผล่มาเลย
ไหนดูสิ
มัน The Planet นี่ว่า
Ever Planet
Ever Planet
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนไม่ไม่ใช่มีโอ้โหก้อนขี้เต็มฟองฟ้า
ไม่ใช่มีแค่ก้อนสองก้อนนะครับที่ไม่มีโชคเลยดูกู
เออ มึงได้ของกด E กดตัว
นี
E
่
ได้ได้ F N แชร์อะไรบ้างครับ
ได้ protection สี่ unbreaking สาม blast protection สี่ แล้วก็ efficiency สองโหสุดยอดบอกแล้วกูเนี่ย
เอ็มมาตะกู
รักดีมากนะฮะ
เกิดรางอะไรอีกแล้วครับอันนี้จะเกิดอะไรขึ้น โอ้โห
มายังวะ
ไม้มาแล้วมาแล้ว
มันคือ <laughs> ไออีกแล้วเหรอ
หนักกว่าของมึงอีกอันนี้
โอ้ my god ตามมึงแล้ว
เอา
ตากูเนี่ยโอ้ my
โอ้ my god โอ้โหโอ้โหโอ้โหดูดูดูนี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ยเดินข้างบนด้วยนะ
ต้อง
โอ้ my god โอ้สัตว์ขี่กันเองนะฮะสัตว์ขี่นะไม่เคยเห็นสัตว์ขี่กัน
มันมีอารมณ์ ดูดู
ฉันนั้นมีอารมณ์นั้น
โอ้โห เข้าไปอยู่ในน้ำด้วย
หนีวิ่งมันอยู่ไม่ได้
อโพคาลิปส์
The apocalypse Wow I'm breaking อ๋อ
นะครับไปเจอกับความแรกแล้วนะครับ เออ
เอ๊ะ
โอ้ไม่ ที พีทีพีมา
มึงไปไหนวะ
ทีพี มา
มึงไปไหน
มันทีพีไปที่อื่น
โอ้มีอย่างนี้ด้วย
โอเคครับตาคุณครับ
ว้าว เฟียวเฟียว
โอ้ my god
โอ้ my god นี่ดูดูดูกด เอฟ สาม นะฮะ
โอ้สองพันบล็อก
I'm falling กล่องแรกด้วยนะ
คุกกี้รันกล่องแรกไงครับไม่ได้คุกกี้รันของแท้เลยอันเนี้ย
แต่ว่าแบบว่าเหมือนโครงการบ้านหลังแรก
โครงการบ้านหลังแรกใหญ่ใหญ่เอาการเมืองมาเยอะ
ตามึงอ่ะ
แปะ อู้เห็ดตี
หีเป๊ะ
โอเคครับมาถึงตาของคุณแล้วแมนโอ้ชิต
แหม ขอบคุณแล้วแหมนไหมว่า
มึงเปิด เปิดดีครับ ไหนดูสิ
เฮ้ยจ้า เห็ดฝีมึงถูกลบล้างไปแล้วล่ะเฟียวด้วยพลังแห่งดอกไม้
ดีออก ไม่พลังแห่งดอกไม้และ glowstone ด้วยนะพาครัว glowstone
ภาควัว
ได้
ตามมึงแล้ว
มาชิบ ตอนนี้ก็
It's raining fish It's raining fish
ใช่เหรอ
ฝนปลานั่นไง
โอ้ใช่ด้วยโอเคครับยังรอดอยู่ครับมาตามมึงครับ
ปลาเต็มหมดเลย ชิบหายโอ้ yes let it go
มา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะกูเดี๋ยวกู
ไม่เข้าค้างนี่รู้เลยโอ้ย
เอ๊ะมันคืออะไรเนี่ย
มึงทำอะไร
อ๋อ my god
อย่าบอกว่ามึงขึ้นไปข้างบ่นนะ
ใช ทีพี ทีพีมาเร็ว
กูอยู่ข้างล่าง
สกายบล็อก
โอ้มึงยกดินมึงเป็น
กูเป็นเทพเจ้ามาเดี๋ยวกูลงไป
แอร์เบนเดอร์
ลงไปไหม
ทำไม พี่ขวาแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มา
เอาแสดงกันตรงนี้แหละ
เออดูดูกดที่ขวา
โอ้น่ารักจุงโอ้โอ้เฟี้ยวมา Why you do this to
เป็นดาราบอกอาจช่วยคุณได้
me? Nope. What the fuck?
มากู ช่วยมึงได้
พีระมิด
ได้กางเกงมาขอบคุณพระเจ้า
พีระมิด ฟ้า ฟ้า It's raining
โอ้ achievement unlock
T N T เจ็บเต็งโอ้ยเจ็บ
อ่า
โอ้
ว่าบนบายไดนามิกคุงด้วยนะ
Kill him.
โอ้รู้สึกเสียไปเลยมัน
What the โอ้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 
Apocalypse
Run for your life.
Oh my god
Run run run.
กูกินเลย
Yep. โยนแล้ว
แปะ
เดี๋ยวจัดการต่อ
ชิบ รู้สึกถึงพลังงานความเอ่อม็อบ กดไปแล้ว
นู่น
อ๋อ
ปูป่า
ไม่ปากขวา
ปากว่ะ
พี่จะมาฮอกชอบที่ไปเดทบอกจะมาฮอกจะมาฮอก
เป็นอาวุธในเซิร์ฟเวอร์เกมใช่ไหม
จะมาฮอกเออจะมาฮอก เอ้ยช่วยกูเอาชิต
อุ้ย
อันสุดท้ายนะครับ อันนี้เป็นกล่องสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวครับเขาจะรอด
ก่อนสุดท้ายแล้วเนี่ย
อืมโอ้แล้วกูก็เกิดดันตายด้วย
โอเค
มันคือกุดุม
คืออะไร
โอ้โห
ก็เอาเอางี้ดีกว่าก็ขอขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันนะครับผมนันลิพี่คุงแล้วก็เฟียวนะครับ
Filllykung นะครับ
แล้วก็ก่อนอื่นก่อนที่จะจบคลิปนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเอ่อถ้าถึงประมาณสักพันไลค์ประมาณนี้นะ เราก็จะอาจจะทำ part สองหรือว่าอะไรประมาณนั้นนะสำหรับ mod นี้หรือจะทำ something หลายอย่างมากมายกันเลยทีเดียวแล้วก็ขอบคุณที่ท่านชมชาญท่านโอเคนะครับ ผมรู้ว่าคุณพวกคุณฟังผมไม่ออกนะ
นะครับแล้วก็ก่อนทำการจบคลิปแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ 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 ปิดฉากหน่อยดิ
เอ้ยโอ้เดี๋ยวปิดฉากก่อนก่อนอื่นนะครับ เราเราเปิดเซิร์ฟอยู่นะครับ ก็เฟียลลูกคงก็เปิดเซิร์ฟ เอ็มซีด้วยนะครับ
โฟเคอร์
แล้วก็สำหรับผมนะครับ ก็เปิดเซิร์ฟอาร์มครับไทยแลนด์กับไอ้นบด้วยนะครับ
อันนั้นมันเป็นเซิร์ฟอันนั้นมันเป็นเซิร์ฟเซิร์ฟหลักของพวกเราที่เราแชร์กันจ่ายไม่ใช่ครับ
นะครับนั่นแหละก็รวมๆกันนั่นแหละ
รวมๆกันนั่นแหละนะครับ
โอเคก็ขอบคุณที่รับชมเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
โอ้ยหูหนวกเลยกู <laughs> โอเคนะครับ จบจบจบแล้วจบขอจบแค่นี้นะครับ โอ้คุกกี้รันสวัสดีครับ